อ๋อ อ่า
อืม
ว่า
กลืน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 
อ๋อก็เคยกินครับ
อื
โอไปอย่างนั้นใช่ไหม
ม
อ่าอ่าอ่าก็โอเค
เกือบไปเลย ได้อยู่ไหม
บ้านยังเป็นบ้านเดี่ยวแยกห้องได้ก็ยัง
ได้เอาอีกไหม
เกิดข้างกันข้างนิดนึงตอนที่กินยาปะยาไม่ลงปาก
โอเค อะไรนะ
อ๋อ ข้อผิดพลาดนิดหน่อย
ก็ไม่มีไม่มีแม่
เอายัง
ไม่มี
เพิ่งเริ่มไอเนี่ย
เฮ้ยนั่นมา
ไปสองสามวัน
น้ำมัน
โอเค
ไม่ครับขอบคุณมาก ไม่มีไม่มีไม่มี <coughs> เรียบร้อยแล้วขอบคุณมาก
เออ
เอาเร็วลูกอีกนิดเดียว
ไม่มีอะไรก็ฝากเขาซื้อมั่งอะไรมั่งคนในซอยนี่แหละ
เอาใจอีกครั้งหนึ่ง จากฟาวิทครับ
โอเค
เออ เออไม่มีอะไรไม่ลำบากบ้านใกล้ตลาด
ฮะ
เออใกล้ตลาดใกล้กิน
อืม
เออดูแลสุขภาพ
เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงเอาอีกไหม
อร่อยมาก
เออไว้เจอกัน
โอเคปะ
โอเค
เยี่ยมไหม
ได้ได้เทปขอบคุณมาก
เยี่ยม
เก่งมากตบมือ
แล้วนี่เสาร์อาทิตย์นี้นู่นนี่นั่นแล้วไปขายของยังไม่ได้หรือหยุดก่อน